มันต้อง
ครับก็สวัสดีนะครับ อยู่กับน้องนัทเหวบรอหกล้อซิ่งนะครับ ช่างต้อมใส่กันชนครับ ใส่ถอดอยู่นี่แหละครับ
ใช้ไม่ได้เนาะ
เกิดปัญหาอะไร
เดี๋ยวเห็นกระแกรบ
บอกสุดหน่อยสิ ผมเห็นเจเลื่อนอยู่หลังรถอันหนึ่งเลย รูน็อตมันไม่ตรง ขานี่ ของผมก็ยาวเหมือนกันอย่างนี้แหละไอ้คันที่ซีรีส์ แต่ไม่เคยถอดสักทีหรอกผมถอดแต่ชายออก ว่ามันไม่ถึงมันไม่ถึงกันชนสักทีเนาะ
แม่เข้าไปดูบ่อยัง
เขากำลังเดินไปดู
รถเร็ว
ยก
ในธง
ยึดหน้าทงเดินตรง
ธงอะไรจะมาโลขนาดนี้ มือให้เราดิ
ได้อยู่
อ๋อคือต่อไฟเช็ค
โครงการ
ผมใส่ไปก็อันนี้ดิไม่มีรถ
ดัน ดันลงดันดูก่อน
เอาไมโครดันไหมพี่เดี๋ยวผมสตาร์ทเอามาดันให้
เนี่ยจะใส่น็อตได้โผล่ไหมโผล่ไหม
เฮ้ยผมว่าแล้วมันใส่ได้
แต่
มันชนอันนี้นิดนึงเหรอ
ตัดกระชนออกมั้ง
เฮ้ยเรายันเอาน่ะทะอยู่ เนี่ยเห็นไหม
ถ้าเราใส่น็อต
แล้วเราก็หมุนน็อตก่อน เดี๋ยวเราพี่เอาน็อตหมุนก่อนนะ เอาไม่มีแล้ว
จะดัดน็อตให้มันตรงก่อนไงแล้ว
ใส่น็อต
ออกไปซื้อน็อต
ข้างละตัวพอ
ใส่ข้างละตัว
นี่
มันเกลียวละเอียดด้วยเบอร์ 17อ่ะ
ถ้ามีชายข้างล่างนี่มึงเลย
เลยค่ะ มีไหม
เนี่ยถอดเอาจากคุณปูนะขโมยถอด
ขโมยก่อนสักสองตัว
โอ้ยขโมยไม่ได้นะผมถ่ายคลิป
ไม่ได้ยังไงครับลอกเลย
ล็อกแค่นี้
มันไม่มีเกลียวละเอียดเนี่ยเรา
ครับผม
ไอ้น็อตที่ยันเก่านั้นก็ที่เอาไปกันชนนี่
นี่ไว้นี่แหละ
กระเตือนกระเตือนละนู่นหน่อยเดยนะวง
ไม่เป็นไรซื้อใหม่ 4,500 เองวิ่งงานวันเดียวก็ได้ละ
4,500เอง
ครับ 4,500 วันเดียว
ลองเตะนะนี่ลวกมันยม
ว่า
กาขา
เดะสโมกหนองากงาก นี่นะจะถอดเอาจากวังฝุ่นนะ
ใช่ปะ
เอาก็นี่
มันหยาบ มันหยาบคายอ่ะจริง
มันถอดเอาตรงกลางอย่างนี้เลยนะ
ถอดไอ้ตะวินหน่อย
ทำไมอื่นชอบทำมาแบบนี้นะถ้าอื่นสวมไปข้างในล่อเลยอันนี้เนี่ย ยังขวามือเคย
มักง่ายเนาะ
ไปเจาะตัวกนงเลย มือตัววงเปลน เจ้านี่นี่มูเธอตอนไทยนี่ โอ้ถ้าแต่ยังนา
มันฟอตกไทยดิ
สงสัยจะไม่ได้ย้ายครับไปดูจานชูทำกับข้าวต่อ ไม่ได้ย้ายใช่ไหมพี่ ไม่ได้ย้ายใช่ไหม แล้วไหนว่าตรงนี้มันบางๆเองเหรอ
บางเลยก็คุยใหม่
บางก็ได้คนละเที่ยวหมด
เอาจุดแก๊สไหม
ฮะเอานี่ไฟเช็คผมมีเดี๋ยวไฟเช็ค
เหม็น
เห็นไหม มาติดแล้วนะ โอ้เซียนเลย
ถ้าย้ายมันจะให้ย้ายไปไหนเนี่ย
ยังไม่รู้ครับ
ไม่ได้ย้ายมั้งเดี๋ยว
น่าจะไม่ได้ย้าย
ถามเจ้าของที่เขาก่อน
ครับ
ถ้าปรับอย่าง
กรอง
ทำอะไรนะ
เป็นสูตร
โอ้ ประหยัดเกิน นี่นะครับวอนผู้ใหญ่ใจดีซื้อซอสภูเขามาให้ด้วยครับ หมดแล้วครับต้องตัดขวดแล้วครับเนี่ย
อร่อย น้ำ
ใช่อยู่
ใส่
โอ้เมียนได้ดู นี่นะครับพี่อ้ำได้อะไรมาฝากครับ
เอาใจ
ได้ปลามาแต่เช้าเลย นี่เราบอกปลามีกระดึง เอาคนละตัวแบ่งครึ่ง
หน้าตาน่า
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยไม่ได้
ยก
ถูกจมูก
เอาเลยไม่ถูกปาก
เอาเลยไม่ได้ นี่ครับ
ผัด
ก็จะลง
ผักครับ มับ
ไปเลย
ไม่ใช่นาต่อ
เดี๋ยว นี่
ถังกระมังหม้อ
ไม่ได้กินแต่หูฉลามเหรอ
เนี่ยตะโมนี่
อยากกินก้อยเนื้อวัว
มีหนู
ถ้าเอาไมโครเดินไปอันนี้ให้อื่นไหม
รถบรรทุก
ตะโมะนี่คือโพนใช่บ่
เออ
ไม่นี่ให้ เหล้าขวดใหญ่นี่ ลายให้เลย
บอกเราเอาหนูไหม
ก็มันมีหนู
ไปอย่างไวเลยบ่เข้ากดใหญ่เนี่ย
มันมีหนูเลย
หนูตัวแค่ไหน ตัวแค่นั้นนะ
อร่อยกว่าเมื่อวาน
อร่อยกว่าเมื่อวานนี้
เมื่อวานเราได้อะไรกิน
ไม่รู้
พ่อกินเขาวไป
อืมไปทางไหน
ตัวยังไงเว้ยบอกว่าคือรถ เอ้า คือรถไปใส่อีกวะ
อืม ต้องใจ
โทรศัพท์ก็ฮอดบ่ได้เอามาเลยนี่
เอา